Āyasmiṃ āvuso saṃvareyasi. Sādhu suti bhante, saṃvarissāmi. Sādhu suti bhante, saṃvarissāmi. Sādhu suti bhante, saṃvarissāmi.
ครีมสีที่ส่งไปปุ้ยโอเคปะ
เด็กพวกใหม่ๆ เวลามันพูด มันพูดไม่ค่อยชัดนะ มันพูดแบบ มันพูดไม่เต็มคำ มันฟังไม่ใช่รู้เรื่องนี่บางคำ
ยัง ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเค บาย
พี่เดีย ปูสีให้หน่อย
โอ้ย เก่งว่ะ สีนี้สีนี้
อันนี้พี่ มันตรงสุด
โยมแต่เขา เฮ้ย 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 ตกใจหมดเลย ผี อ้าว พี่มาไม่ทักไม่ทาย ตอนไหน จำวันครับ พี่มาทำอะไรดึกๆ ดื่นๆ นะครับ อาตมาก็มาเดินสำรวจวัดเหมือนกัน แล้วโยมมาทำอะไร อ๋อ มาเอาของครับ เดี๋ยวขอไปกลับไปบ้านดีกว่า สัก 2-3 วัน ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เอาไปทำไม ของนี่มันหมดอายุฮะ เอาไปทิ้งนะครับ
แม่ว่าเมื่อกี้นี้แม่เห็นผี
ผีไหน แม่
ข้างต้นไม้บ้านเจ๊นั้น ใต้ต้นแล้วก็ไม้เจ๊
แม่คิดไปเอง
ผู้หญิง
พ่อเคยบอกว่าผีไม่มีอยู่จริง
เก็บผัก เก็บต้นไม้
แม่
เอามือไขว้หลัง ใส่กางเกงยีน แม่ว่าผีนี่ไม่ใช่คนแน่นอนเลย
มันก็เหมือนกับขึ้นบ้านใหม่นั่นแหละ ต้องทำให้มันถูก
แล้วไงอ่ะ
จะได้
แถวนั้นผีเยอะ แถวแยกนั่นน่ะ
ดูในแอปมะ
ผีไม่มีอยู่จริง
เหมือนกัน
มันเป็นไอ้เจ้าของบ้านนั้น ไอ้ซิ่มแก่ๆ แม่
แม่เอาไว้ฟังเวลารีด
งั้นไม่ต้องมาเล่าเรื่องผี
วิทยุแม่ก็เชื่อมบลูทูธดิ ฟังหนังใช่หรอ
หนูขอร้องไม่ต้องเล่า
แม่บอกพ่อว่ามีคนเก็บผัก ห้องก็ไม่พูดอะไร มันว่ามันไม่เห็น
ตอนนั้นซื้อมาตั้งแพง
ไปเห็นมันก็ยังเอามือไขว้หลัง ใส่เสื้อคอจีน ใส่กางเกงยีน
เนี่ย กระดาษหน้าเดียวแบบเนี้ยไม่ต้องทิ้ง แม่จะเอามาตัดเป็นสมุดจด แล้ววินขึ้นไปดูบนห้องนะ ถ้ามีกระดาษหน้าเดียวแบบเนี้ย เก็บเอาให้แม่ด้วย อันนี้เอาไปเก็บไว้ในห้อง วิทยุ
บอกให้ทิ้งก็คือทิ้ง ไม่ยอมทิ้งอีก โอ๊ย
แล้วมันจะได้ทิ้งไหม
ไม่ไปได้
แม่ไม่ทิ้ง
เออ เหมือนแม่กับพ่อเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม บ้านยิ่งเล็กๆ อยู่ เก็บขยะเต็มบ้านไปหมด
งั้นไปนั่ง ไปขอนั่งแป๊บนึง
นั่งตรงไหน
นั่งตรงเนี้ย
ไปนั่งเลย
หนูนั่งที่ขาแม่ตั้งนาน แม่ยังไม่พออีกเหรอ
ก็มันเจ็บแล้วยังไม่พออีกเหรอ ฉันนวดให้เธอ เธอยังเวลาเธอซี่ฉันเกาให้เธอ
ช่างมัน แม่หนูนวดเยอะกว่า
หนูนั่งไม่ได้
นะ เนี่ย ลืมกดกระโดด แล้วข้างหน้าเราจะได้อะไร ไป ไปเลย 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 กระโดดธรรมดาก็ได้
นอนได้ยังอ่ะ
ยัง
ดึกแล้วนะ
เราเก็บของไว้ในบ้านเยอะๆ นะ เวลาเราใช้เราไม่ใช่หาเจอ นี่ผมไม่รู้อะไรอยู่ไหน ของไม่เจอจริงๆ เลย
โอ้ย มีคนไปได้อะ
ว่า
ไป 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 ไป
ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นที่วัดภูมิราม ส่วนนายชัยยงยังคงหลบหนี
ไป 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 ไม่ร่วง ไม่ร่วง ไป อ้าย ร่วง เกือบแล้ว อ้าย อ้วน เกือบ เกือบ ไปไปไปความกล้า ใช่ความกล้า
ในหนังเหมือนวัดไร่ขิงไง ไอ้นั่นปลอมเป็นพระเป็นตำรวจแล้วปลอมเป็นคนเด็กวัดนะ
ฮะ ฉันรอด มันมาแล้ว
จับตัวไอ้สัส มา
เออ
แล้วก็ปลดวันนั้นมันไม่ได้เป็นพระแล้วนะ
ไม่ได้อะ
นี่ไอ้คนนี้ปลอมตัวมา เหมือนวัดไร่ขิงทุกอย่าง
ไป ไป
หนังนี่มันก่อนไม่ใช่เหรอ
ก่อน
ให้เขาร่วมประสบการณ์กับครู
เฮ้ยคุณตำรวจโอนเที่ยวพระให้หมดเลยนะไปลามปามพระท่านอื่นสิวะพระไม่เกี่ยวหรอกคนที่แหละมันชั่ว
FC เหรอวะ โมบายเขาแล้วว่า
คุณหลวงพี่พอจะทราบไหมครับ ว่านายชัยยง มีเครือข่ายอยู่ในวัดที่ไหนบ้าง
เพื่อนไม่ต้องฟังดิ
เรื่องนี้อาตมาไม่ทราบ
แล้ว นอนนอนปอ
ท่านพอรู้ไหมครับว่าเขามีญาติหรือครอบครัวอยู่ที่ไหนบ้าง
อืม
เท่าที่จำได้เขามีลูกกับเมียอยู่ที่ชัยนาท แต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว แล้วปกติ นายชัยโยเคยทำงานกับหลวงพี่ไหมครับ ลุงชัยยงช่วยงานกับหลวงพ่อเพียร ส่วนอาตมาก็ช่วยหลวงพ่ออีกที นี่แปลว่าหลวงพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอครับ โยมถามอาตมาแบบนี้แสดงว่าสงสัยอาตมาใช่ไหม ผมก็ต้องสงสัยทุกคนไว้ก่อนครับ
โอ้ไปไม่ได้กระโดดธรรมดาเหรอ
เหนื่อยกลางคืนเด็กห่มผ้าก็เอาออกแล้วตัวเองก็มามุดเขา เอาหมอนนะเอาลูกยกกันแล้วแม่ปูหนอนให้ดีๆเดี๋ยวไม่มีหมอนนอนเร็ว ยกหัว นึกว่ามีแฟนกับเขาแม่ไม่รับเลยนะ แม่ห้ามมีแฟนเลยนะ
หนูไม่อยากมีมัน
เออ
มันสร้างให้หนู
แรงขึ้นเมื่อไหร่
มันเป็นแค่
ขอติดต่อ
แล้วมันก็เหลือแล้วก็เลือกแป๊บเดียวแล้วก็เลิก
อะไรผิดก็ว่าไปตาม
เหมือนพี่ท็อปใช่ไหม
ใช่
เสร็จธุระแล้ว
ไม่จะมีทำไมใช่ไหม
ที่
นี่เพื่ออะไร
มีเพื่ออะไรถามมันดูสิ
ชื่ออะไรนะ พระอาทิตย์ พระไพวัน เออ เป็นไงบ้างวะ พอได้เบาะแสเพิ่มเติมจากนายชัยยงมาแล้วพี่ ตอนนี้เหลือแค่รอรายงานจากทีมที่เราส่งไปค้นบ้าน เออตามนั้น กูตามไป ได้เลยพี่
หนูหมายถึงเพื่อนหนูมันมีแฟนไม่ใช่ไอ้นัชชาด้วยเป็นเพื่อนตอนป.2อ่ะ ไอโฟน จบแล้วก็เราขี้เกียจ